ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมแทนเด็กบนดอยครับผมเนาะตอนนี้ผมอยู่ที่เกาหลีใต้นะผมเนาะบรรยากาศตอนนี้หิมะตกนะฮะน้องๆแล้วก็ไม่ค่อย ถามว่าหนาวไหมนะฮะก็พอนิดหน่อยนะฮะตอนนี้อยู่นี่ทำการดงหิมะแบบนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาถามเจ้า เกียนไกรเพื่อนร่วมทำงานด้วยกันนะฮะเป็นไงบ้างฮะ
ฮะ
เป็นไงบ้าง เดินไปไหนเนี่ย
ซื้อแล้วซื้อแล้ว
ซื้อเหล้าซื้อเบียร์นะฮะน้องๆโอ้โหโคตรตึงอะฮะดูฮะโอ้โหเป็นไงหนาวไหมหนาวไหม
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่เนาะหิมะอันนี้ฮะ ก็ตกไม่ค่อยเยอะแล้วนะฮะช่วงเช้าช่วง
หิมะตกมันไม่ค่อยหนาวเลย
นี่ฮะบรรยากาศเฮ้ยได้เลยนะฮะ
ดู
ขาวหมดเลยนะฮะเดี๋ยวดูหิมะ
เต็มมือเลย
เฮ้ยเฮ้ย มันก็โหดเกิน นี่ฮะ
เล่นเล่นเด็กกันไหมเรา แม่ง
นี่โอ้ชิบหายเลยฮะน้องๆคือเรามีร่มอยู่นะเพื่ออันนี้ขนาดเดินเราต้องระวังนะมันลื่นนะลื่นมากเลยนะฮะน้องๆเพราะว่าแบบนี้ก็ นี่นะก็แบบ ตอนนี้คือ หนาวมากเลยฮะ รถสัญจรไปมาแบบระมัดระวังดีมากเลยนะฮะน้องๆโอ้
มาแล้วเนี่ยนะ
ฮะ
มาแล้ว
ตะไปไหนกันเนี่ยฮะ
ไปอีหมาดครับ
ฮะไปซื้ออะไร
น่าจะเครื่องดื่มครับ
เป็นไงบ้านหนาวไหมหนาวไหม
ก็พอได้อยู่ครับวันนี้
โอ้หิมะตกนี่สวยไหมสวยไหม
สวยครับ
สวยอยู่เนาะโอ้ โหเป็นไงบ้านฮะนี่ใส่กางเกงใส่อันจองมาด้วยนะถุงตา โอ้โหดูตูตาเดินฮะน้องๆเป็นอะไรนะเมื่อกี้รองเท้าเป็นอะไรนะก่อดีใช่ไหมไม่ลื่นใช่ไหมน่ะ
ดีตัวนี้ก็ดีครับ
โอ้ถือว่าดีมากเลยนะฮะอันนี้ฮะ ว้าวบรรยากาศสวยมากเลยนะฮะน้องๆโอเคไป รถกว่าหิมะครับผมน้องๆมาแล้ว นี่โอ้มีการปั่นทิ้งด้วย นี่ฮะ ลากเป็นไงบ้างฮะ จะไปไหนกันเนี่ยฮะ ไปไหน
ไปหมาซื้อนม
ไปหมานะฮะโอ้ยตอนนี้บรรยากาศหิมะตกใช่ไหมเนี่ยเป็นไงบ้างครับ หนาวไหมหนาวไหมโอ้โหหน้าแดงหมดเลยยังไม่ทันได้กินเลยนะฮะน้องๆหน้าแดงแล้วนะครับเป็นไงบ้าง
โอ้หนาวมากเลย
สวยสวยอยู่เนาะ
สวยสวยครับสวย
นี่หนาวอยู่เนาะหนาวโอ้รองเท้าดีอยู่นะไม่ลื่นนะเอาถุงมือไม่ใส่อ่ะ
กิน Slurpee ครับ Slurpee ครับ ไอ้โค้ก Slurpee บ้านเรา
ว่ะ อ่ะเดี๋ยวมาดูฮะอาจารย์ศักดิ์ของเราครับผมอาจารย์ศักดิ์เป็นไงบ้างฮะ
ไม่หนาวเลยครับ
ไม่หนาวโอ้ยโคตรชิลเลยนะอันนี้โอ้ยหน้าตาเหมือนเกาหลีเลยคนนี้เนาะ นี่
เกาหลีเซนเจิ้นครับ
เกาหลีฟอร์มเกาหลีฟอร์มนะฮะ
ในอะไรนะไอ้สติ๊กเกอร์บนตู้โทรศัพท์
ว้า เป็นไงบ้างสวยไหมสวยสวยอยู่เนาะสัตว์เนาะ
สวยสวย
โอ้นี่ฮะ หิมะตกในเกาหลีใต้นะฮะน้องๆ เอาใหม่ผมยังไม่ได้เลย เอามาอีกรอบนึง เอาผมเอาเดี๋ยวผมอยู่ข้างนอกเอามา โอ้ น้องๆ
เอาละเอาละ
โอ้โห
หนุ่มอุดร
อู้หนุ่มที่ไหนนะหนุ่มที่ไหนฮะ
หนุ่มอุดรหนุ่มอุดร
อุดรนะฮะน้องๆเริ่มใกล้จะหมดแล้วล่ะนะฮะแบบเหลือเล็กๆน้อยๆนะฮะน้องๆเดินมาชมวิวบรรยากาศข้างนอกต่างหิมะเล่นๆนะฮะ ก็โอเคตอนนี้มองอะไรไม่เห็นแล้วนะผมเนาะก็คือขาวไปหมดเลยนะ <laughs> อันนี้คือผมกำลังจะเดินไป ซื้อกับข้าวกินที่อีมาที่เคยรีวิวไว้ข้างหน้านะผมเนาะก็ใกล้จะถึงแล้วนะผมนี่ฮะทางข้างหน้านู้นนะ ก่อนนี่ ข้างทางก็เต็มไปด้วย หิมะนะผมเนาะก็คือตอนนี้ อากาศเย็นมากเลยนะฮะนี่ฮะอู้ เขาไปหมดเลย นี่ฮะ บันเกาหลีก็ต้องมีพื้นอุ่นเนาะ นี่ฮะ ตอนนี้จะ5 โมงเย็น6 โมงเย็นแล้วนะฮะ ก็ อย่างที่เห็นนี่เลยนะฮะก็ยังมีรถสัญจรไปมานะฮะ แต่เขาขับซิ่งไม่ได้นะ แต่ทำไมคันนี้ขับซิ่งมากเลยนะฮะ นี่ถ้าผมไม่กันร่มนี่เขากว่านี้อีก <laughs> นี่ฮะ ว้าว นี่ฮะ เริ่มไม่ค่อยมีแล้วเริ่มเหลือน้อยลงแล้ว วันนี้ทั้งวันนะฮะ ตกทั้งวันเลยนะครับผมเนาะไปเล่นสกีได้เลยนะเนี่ย ผมก็ยังไม่เคยลองเล่นดูนะผมเนาะเพราะว่า แพงครับผม <laughs> 5-6,000 บาทนู่นนะฮะ100,000 200,000วิวฮะ100,000 200,000วิว100,000 200,000 วอนนะฮะประมาณนั้นนะฮะ แต่ก็ถ้ามีโอกาสได้ไปก็อยากจะลองไปเล่นอยู่นะฮะสกีที่เล่นตามภูเขาอะไรต่างๆพวกนั้นนะเนาะ ก็มาถึงเกาหลีสักทีนะผมเนาะผมก็คิดว่าน่าจะมีโอกาสได้ไปเล่นอยู่นะแต่ก็ ลองดูนะผมเนาะ ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสหรือเปล่านะฮะ <laughs> ต้อง search ที่อยู่ก่อนนะผมเนาะว่าอยู่ไหนอะไรแบบเนี้ย ก็คือนี่ฮะ ตอนนี้คืออีหมานอยู่ข้างหลังผมนี่ นะฮะก็ใกล้จะถึงแล้วล่ะเดินมาจากที่ทำงานนะฮะ โอเคก็ยังมีตกปล่อยๆอยู่นะฮะตอนนี้ นี่ ตกปล่อยๆอยู่นะ นี่ฮะ โอ้ นี่ฮะพอเห็นอยู่นะฮะ โอเค ประมาณนี้ครับผมเนาะเดินมา ถ่ายหิมะแล้วก็เดินชม บรรยากาศรอบๆนะผมเนาะพามาเยี่ยมชม อีมาแต่อีมาผมเคยรีวิวไปแล้วไง ก็คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะฮะน้องๆตามเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ทำงานด้วยกันนะผมเนาะก็มา ซื้อ ซื้อของกินต่างๆนานาเข้าห้องกันนะผมเนาะวันนี้วันเสาร์แล้วพรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็หยุดกันก็เลย ซื้อกับคนกับข้าวอะไรกินกันแบบนี้นะผมเนาะก็ นี่รถที่ไปมาก็ต้องแบบใจเย็นๆนะฮะน้องๆนี่ฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่สามแยกสี่แยกแบบเนี้ย ก็โอเค จะประมาณนี้นะฮะก็ เกาหลีใต้ตอนนี้ หิมะตกแล้วเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะผมเนาะอีมานี่ฮะ ผมคงไม่เข้าไปรีวิวอีกแล้วนะผมเนาะก็จะปิดคลิปที่ตรงนี้แหละนะฮะ โอเค นี่ฮะ อันนี้เสื้อแบบไม่ใช่ของเกาหลีนะก็เลยอาจจะมีหิมะแบบเกาะดีมากเลยนะผมเนาะเป็นเสื้อขนนะฮะ แต่ผมมีใส่เสื้อข้างในไว้แบบเยอะมากเลยก็เลย ไม่ค่อยกระทบนะครับผมเนาะนี่มาถึงอีมาแล้วนะผมเนาะโอเค ประมาณนี้นะฮะ โอเคไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบายครับผมท้ายที่สุดนี้ใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไปด้วยผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ